ในบ้านของลุงหนวดโกโกโกนี่ยังสดชื่นอิ่มแป้กันเหมือนเดิม แต่เสียดายเสียดายเมื่อวานหน้าช่องที่ให้ไป 4 ตัว แตกไป 3 แล้วเหลืออีก1ตัว โอ้โห แต่ดันพลาด เพราะนั้นไม่เป็นไรครับ 3 คู่โดนใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้เหมือนเดิมครับ พี่น้องเริ่มกันที่คู่ที่ 1 ครับ เป็นบอลสวีเดนครับ เยอร์การ์เดนเจอกับวาเตรัสครับ ในเวลา 5 ทุ่ม 45 ครับ โดยผลงานของเยอร์การ์เดนนะครับ 5 เกมหลังสุดนะครับ แพ้ 2 ชนะ 1 เสมอ 2 ชนะได้แค่ 1 เกมจาก 5 ครับสำหรับเจ้าบ้านวันนี้ ส่วนวาเตรัสครับผลงานยังไม่ชนะใครเลย หนักกว่าทางเจ้าบ้านอีกครับ โดยแพ้ไปถึง 3 เกม เสมอ 2 เกมครับ โดยวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับ เยอร์การ์เด้นเนี่ยฟอร์มเหนื่อยมาต่อเนื่องเลยครับ หลังจากที่ไม่ชนะใครมา 3 เกมติดอย่างไรก็ตามในภาพรวมนะฮะยังดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนวาเตรัสอยู่มากๆครับ แล้ววันนี้เนี่ยมาเจอกันสถิติแล้วเนี่ยเยอร์การ์เด้นเนี่ยทำได้ดีกว่าเข้าวินหมดเลย เพราะนั้นภาพรวมโดยรวมแล้วเนี่ยลุงมองว่าเยอร์การ์เด้นวันนี้ยังไงก็ไปได้ จัดไปที่เยอร์การ์เด้นดีกว่าครับพี่น้อง มาต่อกันที่คู่ที่ 2 เป็นบอลนอร์เวย์ครับโบโดกิมเจอโรเซนบอกครับในเวลาเที่ยงคืนครับ ผลงานของโบโดกิมไม่ขี้เหร่เลยครับ 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะฮะชนะ 3 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครครับ ส่วนทางด้านโรเซนบอกครับ 5 เกมหลังสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับโดยนี้ครับทางด้านโบโดกิมเนี่ยจะมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกับโรเซนบอกครับโดยในมุมมองส่วนตัวลุงครับ เกมนี้โรเซนบอกอยากจะลุ้นแบ่งแต้มแน่นอนครับ แต่ภาพรวมของโบโดกิมค่อนข้างแข็งแกร่งเป็นทีมที่แพ้ค่อนข้างยาก วันไหนฟอร์มไม่ดีเต็มที่ก็คือเสมอ และวันไหนฟอร์มดีจัดชนะได้ทุกทีมครับ และวันนี้เจอโรเซนบอกมาในเกมล่าสุดโรเซนบอกก็เพิ่งแพ้มาด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เล่นในบ้านของโบโดกิมเพดานให้มาแล้ว 1 ลูกลุงมองว่ามีโอกาส 1 ลูกเนี่ยมีแล้ว เพราะนั้นเราไปลุ้นลูกที่ 2 กัน เพราะนั้นวันนี้จัดไปที่โบโดกิมดีกว่าครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับเป็นบอลเดนมาร์กครับแรนเดอร์เจอนอร์เยแรนครับในเวลาตี 1ครับผลงานของแรนเดอร์ครับ 5 เกมหลังสุดนะครับเสมอ 3 แพ้ 1 ชนะ 1 โดยเกมล่าสุดชนะเอาบอมา 2-0 ครับส่วนนั้นนอร์เยแรนครับผลงานดีครับเสมอ 2 ชนะถึง 3 เกมและยังไม่แพ้ใครครับ โดยวันนี้ถ้ามองภาพรวมตรงนี้ครับทางด้านทีมเยือนอย่างนอร์เยแรนเนี่ยดูดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านแรนเดอร์อยู่พอสมควรครับ แต่วันนี้สิ่งที่จะทำให้แรนเดอร์เหนือกว่า คือการเล่นในบ้านครับ แล้วหลังจากที่ลุงไปดูมาเนี่ยสถิติคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดคือการเสมอ เพราะนั้นวันนี้เจอกันอีกลุงมองว่าความเป็นเจ้าบ้านน่าช่วยให้แรนเดอร์เนี่ยไม่แพ้นอร์ทเยแลนด์ครับ เพราะนั้นวันนี้ลุงมองไปที่เจ้าบ้านว่ะทุกคนลองเชื่อลุงไหมถ้าเชื่อจัดไปเลยครับแรนเดอร์ครับพี่น้องก็จบลงไปกับ 3 คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ลุงพูดไปนะครับ ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เข้ามาอยู่ด้วยกันในบ้านเขียวหลังนี้ของลุงหนวดโกโกโกบอกเลยของดีอยู่นะครับ ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พี่น้อง